สวัสดีค่ะ มาพบกับเว็บไซต์สยามสมุนไพรกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้มาเสนอวิธีการปอกว่านหางจระเข้แบบลูกเต๋า ซึ่งท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามมาที่เว็บของเราได้เลยนะคะ ที่เว็บสยามสมุนไพร .com เบอร์โทร 083-7799960 นะคะ รายละเอียดก็คลิกเข้าไปตามลิงก์ได้เลยนะคะ ตอนนี้เว็บเรามีต้นพันธุ์ว่านหางจระเข้สำหรับปลูกเพื่อการพาณิชย์ ต้นว่านหางจระเข้ขนาดใหญ่นะคะ ซื้อไปใช้งานได้เลย ตัดใบใช้งานได้เลย ปลูกโชว์จัดสวนก็ได้ค่ะ ใบว่านหางจระเข้สด เนื้อว่านหางจระเข้ปอกแล้ว รวมทั้งน้ำว่านหางจระเข้ในน้ำใบเตยด้วย ค่ะ เรามาเริ่มต้นวิธีการปอกว่านหางจระเข้กันนะคะ ค่ะ อย่าลืมสวมถุงมือทุกครั้งนะคะ ล้างว่านหางจระเข้ให้สะอาด เช็ด หรือผึ่งให้แห้ง จริงๆ ถ้าไม่มีเวลาก็อย่างที่บอก คือล้าง แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดผึ่งให้หมาดๆหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดมีน้ำเยอะเนี่ย เดี๋ยวจะลื่น ค่ะ หลังจากนั้นเรามาทำการตัดโคนนะคะ ตอนนี้โชว์ใบว่านหางจระเข้กันสักนิดนึง ค่ะ ความกว้างความยาวของใบว่านหางจระเข้นะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็ใช้มีด2เล่มเหมือนเดิม มีเล่มเล็กกับเล่มใหญ่ ขั้นตอนแรกเราใช้มีดเล่มใหญ่นะคะ ตัดทางด้านโคนใบนี่ตัดให้ลึกๆสักนิดนึงนะคะ เพื่อจะได้เอายางของใบว่านหางจระเข้เนี่ยทิ้งไปนะคะ ค่ะ หลังจากตัดทางด้านโคนใบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาทำการเลาะขอบใบว่านหางจระเข้ทั้งสองข้างออกให้หมดนะคะ ค่ะ หลังจากเลาะเสร็จแล้วเนี่ย เรามาทำการแบ่งหั่นท่อนว่านหางจระเข้นะคะ ตามขนาดที่ต้องการ นี่เราใช้ประมาณสัก ขนาดประมาณสัก 3 นิ้วค่ะ เพื่อเอาไว้หั่นได้ว่านหางจระเข้ ชิ้นได้ลูกเต๋าใหญ่ๆสักนิดนึงนะคะ ค่ะ ต่อมาเราก็มาทำวิธีการปอกเปลือกว่านหางจระเข้ด้านในก่อน โดยใช้มีดเล่มเล็กนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วถ้าเกิดท่านใดไม่ถนัดเนี่ยสามารถใช้มีดปอกผลไม้ธรรมดาก็ได้ค่ะ ตามความถนัดได้เลย ขั้นตอนนี้นี่ อาจจะช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าว่านหางจระเข้เนี่ยทางส่วนโคนเนี่ย จะ ค่อนข้างมีส่วน เว้าส่วนโค้งสักนิดนึง ปอกลำบากก็ ใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ ค่ะ หลังจากที่เรา เลาะเปลือกว่านหางจระเข้ออกรอบนึงแล้วเนี่ย เราก็มาทำการ แบ่งว่านหางจระเข้นะคะ ตามแนว ยาว ประมาณสัก1เซนนะคะ ขนาดความกว้าง1เซน1เซน1เซนนะคะ ก็คือแบ่งเป็น ช่องๆอะค่ะ ช่องละ1เซนตามแนว ยาวของว่านหางจระเข้นะคะ กดอย่าให้ลึกมากนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดลึกมากเนี่ย เดี๋ยวเวลาตอนปาดขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยจะลำบาก เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อมันจะ หลุดออกจากกัน ค่ะ หลังจากที่ปาดแนวยาวแล้วเนี่ย เราก็มาปาดแนวนอนขนาด1เซนเท่าๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ จะมาถึงขั้นตอนการปาดว่านหางจระเข้นะคะ เตรียมจานใส่กันได้เลยค่ะ นี่นะคะ ค่อยๆปาดไปแล้วก็ ใส่จาน ค่ะ แล้วก็ จะได้ ว่านหางจระเข้ที่ หั่นแบบเป็นลูกเต๋านะคะ ซึ่ง วิธีนี้เนี่ย จะ ทำได้ง่ายๆนะคะ สำหรับการปอกใช้ในครัวเรือน แต่ว่าขนาดก็ ต้อง กะให้เท่ากันสักนิดนึงนะคะ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจทั้งใบว่านหางจระเข้เนื้อวุ้นว่านหางจระเข้เนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เว็บไซต์เราได้เลยนะคะที่เว็บไซต์สยามสมุนไพร .com เบอร์โทร 083-7799960 นะคะ ค่ะยังไงแล้วถ้ามีเวลาว่างก็จะพยายามถ่ายคลิปเกี่ยวกับวิธีการใช้งานว่านหางจระเข้ในลักษณะต่างๆรวมทั้งการปอกว่านหางจระเข้มาให้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะวันนี้สาธิตวิธีการปอกว่านหางจระเข้แบบลูกเต๋าก็จบลงเรียบร้อยแล้ว ยังไงก็อย่าลืมไปอุดหนุนว่านหางจระเข้ของเว็บไซต์สยามสมุนไพรของเรานะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ